เออนั่งเลยนะ น่ารักจังน่ารักจัง
พี่ผมรู้แล้วตรงนี้มันน่าอายจริงๆด้วย ผมนั่งข้างล่างก็ได้
น่ารักจัง เห็นอะไรเด็กๆหวานๆกรอบๆก็น่ารักจัง โดนโดนตลอดนั่นแหละเก็บก่อน
แซวคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ฮะ
แซวคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับที่บอกว่าเห็นเด็กๆน่ารักกับหวานๆกรอบๆนะ
ไม่ อ๋อไม่ไม่มีไม่มีทุกคนทุกคนเลยทุกคนเลยก็อยากร้องเพลงอะไรล่ะ อยากร้องเพลงสากลบ้างอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เอา backing track มา เอาสดๆเหรอเอาเพลงอะไรอ่ะ อยากร้องเพลงนี้เหรอเพลงนี้ชอบมาก Never mind I find someone like you I wish nothing but the best for you แค่นี้ พอใจ ขออีกเหรอ For me for me never mind I find someone like you นะอืมอืมอืม yeah อ่าฮะ ต่อไปเป็นเพลงที่พี่แดง request มา อยากร้องเพลงอุ้ย ฮะ ไม่เอาผมชอบวันนี้ผมชอบวันนี้นี่ไม่ผมนะพี่
เอาอันนี้ไหม
นี่ไม่ผม เพลงนี้ครับช่วยผมร้องด้วยเพราะว่าบางที ผมอาจจะจำเนื้อไม่ได้ นะจ๊ะนะจ๊ะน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 ะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ จะเป็นดาวดวงใดที่ปลาย เอาใหม่ได้ป่ะ เอาใหม่ได้ป่ะเอาใหม่ได้ป่ะมันขึ้นตรงไหนอ่ะไม่ค่อยซ้อมเลยตรงเนี้ยเอาใหม่เอาใหม่คอยทีขอทีถูกป่ะ
ให้ผมช่วยขึ้นไหมพี่
ถูกป่ะถูกป่ะถูกแล้วถูกแล้วโอเค
ให้ผมช่วยขึ้นไหมพี่
ไม่เอาพี่ร้องเพลงพี่จะทำตัวด้วยตัวเอง
บาย
อย่าง Yeah bye เอาเลยนะ จะเป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้าจะเป็นรุ้ง ไม่ใช่ ผิดเหมือนกันแหละ จะเป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิ เพียงใดเป็นใครคนใดที่เคยพบเจอไม่มีใครเข้าใจ ฉันเหมือนเธอ ไม่มี จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้นที่บอกกับฉันว่ารักกันมากมายจะเป็นใครคนใดที่เลยพ้น เฮ้ยเขาเริ่มไม่มั่นใจแล้วอ่ะ ครับช่วยพี่หน่อย ใครคนใดที่เคยพบเจอ เออ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธอจะบอกกับคนทั้งโลกให้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ ขอบคุณมาก
จำไม่ได้แล้วอะ
จะไม่มี จะไม่มีคืนใดที่เหน็บหนาวหากว่าสองเราอิงมาสบกันจะไม่มีวันใดที่เลยพ้นผ่านโดยไร้ซึ่งในความหมาย จะไม่เหลือพื้นที่สักเศษมุมเดียวเมื่อเราประคองเกี่ยวร้อยหัวใจ ปล่อยชีวิตฉันรักได้แต่เธอ หมื่นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธออยากบอกกับคนทั้งโลกให้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ
ลองได้แล้วใช่ไหมพี่ บ๊ายบายครับ
ขอบคุณมาก แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ อยากมีวันเวลาที่สวยงามดังความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียมเท่าเธออยากบอกกับคน โลกให้รู้ว่าหนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ ทั้งหัวใจ ทั้ง หัวใจ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอโทษแทนดิวด้วย
ขอบคุณแอมด้วยนะครับ
ขอบคุณแอมด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้น้องแอม เราคงแย่ไปแล้ว